สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดสู่คู่สู่คนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวอ้วนบ่ได้ออกไปเฮ็ดคลิปช่วยเหลือเนาะ มื้อนี้บ่าวอ้วนสิได้นำพาท่านผู้ชมไปเลาะหากินปลาตามธรรมชาตินำกันเนาะ ก็คือปลานี่มันจะอยู่บวกหนองน้ำอยู่กลางนาเนาะ ก็ซึ่งว่าหนองหั้นมันจะเป็นหนองเลิกที่ว่านั่น เฮาจะถมเฮ็ดนาบ่ได้เนาะ เพราะว่าน้ำก็จะบ่มียามแห้งเลยเนาะ บวกตอนนั้นเนาะ ซึ่งว่าจะมีปลาที่ว่าจะเป็นปลาซิว ปลาค่อ ปลาช่อน ปลาหยังนี่นะเนาะ มันจะอยู่ในหลายเนาะ เฮาก็จะมาหากิน เวลาน้ำมันแห้งลงหน่อยหนึ่ง เฮาก็จะหากินเนาะ ก็จะมีปลาหลายแนวนี้นะ แนวนี้เฮาก็สิได้นำพาท่านผู้ชมนี่ไปเบิ่งว่าปลามันสิมีปลาหยังแด่เนาะ ก็ซึ่งว่าที่ว่าจะไปลงอยู่บวกหั้นก็จะมีสาวเจียมแหน่ ก็จะมีนาภรรยาของบ่าวลีแด่เนาะ ก็อีกผู้หนึ่งก็คือชาวบ้านที่มานำกันเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ได้อยู่ที่นาของบ่าวลีเนาะ เดี๋ยวนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบธรรมชาติตามทุ่งนา บ่าวอ้วนก็สิได้รีวิวให้ท่านผู้ชมเบิ่งเลยเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง นี่ เดี๋ยวนี้ก็อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ งัวน้อยมันจะมาเลย หลังจากที่ว่าเห็นคนเฮามานี่ก็มันก็จะแล่นมาหาเฮา มาหากินเกลือเนาะนี่ ทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นตาสะออนพ่อแม่พี่น้องนี่ แล้วนี่ก็ค่อยค่ำลงแลง 3-4 โมงแลงแล้วพ่อแม่พี่น้อง แดดก็เริ่มอ่อนๆ ไปแล้วนี่ ควายก็เริ่มลงที่ว่าจากเนินภูลงมาเนาะ จะลงมาทุ่งนามาหากินน้ำ นี่ ตัวนี้แหละจะเป็นบวก บวกที่ว่าเฮาจะลงเอาปลาเนาะ นี่ ตัวนี้ไปจะเป็นน้ำห้วย เป็นน้ำห้วยน้อยพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่จะเป็นบวกน้ำ บวกหนองน้ำ โอ้ นี่ เขาเจ้าก็เริ่มกวาดแล้วแม่พี่น้อง นี่ ไป เข้าไปเบิ่งนำกัน ว่าเพิ่นเอาวิธีใดเนาะ ที่เอาปลาเนาะ นี่ นี่จะมีสวนผักหอมผักหยังแน่เนาะ นี่ เจ้าเริ่มกวาดแล้ว จักสิมีอยู่บ่เนาะ ปลานี่เนาะ
โอ้ ปลาใหญ่ ตึกเอา
โอ้ มีอยู่พ่อแม่พี่น้อง นี่ พ่อแม่ปลานะนี่ นี่ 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 โอ้ ปลาโดดไปเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่ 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 พ่อแม่ปลานะพ่อแม่พี่น้อง ปลาซิว บ่มีดอกปลาใหญ่นะเนาะ มีแต่ปลาซิวเนาะ กวาดวิธีใด นี่ เอา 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 นี่ ไปเบิ่งกันเนาะ โอ้ ปลาซิวแม่พี่น้อง นะ โอ้ย ปลาใหญ่ดิดพ่อแม่พี่น้อง นี่ นี่ ปลากอน ปลากอน ลักตีนมันเข้า ลักตีนมันเข้า เอามืองมลักตีนมันมา ค่อยๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆ โอเค โอเค เอา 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 เอาแท้ๆ เอาแท้ๆ ครับ จะได้หรือบ่ สิมีปลาหรือบ่ พี่น้องเอ้ย
นี่ปลานะ กันไปกินแล้วเนาะ ปลาซิวนะ ปลานะ ปลา
ปลาซิว วิธีหาปลาแบบบ้านๆ
ที่จะกิน
โอ้ ปลาซิว
ปลาหยังก็ได้เด้นี่
โอ้ พ่อแม่พี่น้อง นี่ กวดบัดเดียว
ย่างสูงมันตึง
นี่ ไป เก็บใส่คุไป
ยังอยู่มั้ง
คักดีพ่อแม่พี่น้อง นี่ ก็เลยกวดอีกรอบเนาะ นี่ ปลาสะออนหลายนี่ ชมธรรมชาติไปพร้อมเลย เบิ่งกวด กวดครั้งแรกสิได้หลายส่ำใด ครั้งทำอิด
ใส่อยู่
โอ้ พุ่นน่ะ
โอ้ ได้โลปลาย 2 โล 3 โล
ไข่เอานี่นะ ไข่นี่ กดนี่ โอ้
นะ เดี๋ยวสั่นไปกันด่ากันมาเลย
นี่สิถกใส่คุพี่น้อง
คุเลยอ่ะ
ถกใส่คุ
ใส่คุกินเหยื่อลายกะ โอ้ย เหยื่อลายกะ สุขใจก่อนว่า
เอ้ย
โอ้ ปลาคอใหญ่
ຊຸດໜຶ່ງໄດ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ປາໂທ້ ສອງຊຸດສາມຊຸດພໍແລ້ວ.
ປາຊິວທຳມະຊາດ. ເອົາກວດອີກຮອບບັດນີ້ນະ.
ໄປ ທາງນີ້ ໄປທາງນີ້ເນາະ ກວດທີ່ໄປພຸ້ນເນາະ.
ຕົວໜຶ່ງແນ່
ປາກອນແນ່
ກອນນ້ອຍ.
ກວດມັນກໍຄືກາງ.
ເອົາ ກວດກັບບັດນີ້ນະ. ຕາສະອອນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ປາຊິວ.
ເອົາມັນຈັ່ງພໍ.
ປາແບບທຳມະຊາດ ກິນແຊບດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຈະບໍ່ໄດ້ເກືອຫົວອາຫານເປັນຫຍັງເລີຍ ມັນຈະກິນໄມ້ກິນຕອກເນົ່າຢູ່ພື້ນນ້ຳເນາະ. ນີ້ ແລະ ຮອບທີສອງເລີ່ມແລ້ວ ໃກ້ຈະຮອດຝັ່ງແລ້ວແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ. ງັບເລີຍ ງັບເລີຍ. ເອົາ ເອົາ ກຳລັງຈະຊາວໄປເນາະ. ລາກມາເພະ ວັນນີ້ນະ.
ເອົາໄປທາງໃນ ຈະມີແກັບໂພດຈັ່ງ
ໄປທາງດ້ານ ວາງມື ວາງ
ເຮີ້ຍ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮອບທີສອງ. ໂອ້
ເອົາຄຸມາແມ່ ເອົາຄຸມາ
ປາ
ປາກອນເນາະ.
ໂອ້ຍ ຕື່ນ ປາຕຳ ປາຕຳແຂ້ງ.
ໂອ້ ປາກອນ
ປາກອນ
ໂຕຂອງພໍ່
ໃສ່ຂອງໃຫ້ສູ ໂອ້ ຂອງໃຫ້ແມ່ປາ ໃສ່ຂອງວ່າ
ຂອງປານີ້
ໃສ່ຄຸກ່ອນກໍໄດ້. ອ້ວນຊິໄປເອົາຄຸມາໃຫ້ເຂົາເຈົ້າໃສ່. ໂອເຄເນາະ ສອງຮອບພໍແລ້ວ ພໍກິນແລ້ວແມ່ພີ່ນ້ອງນີ້. ຕາສະອອນປາຊິວ ໂອ້ ແບບທຳມະຊາດເລີຍ. ໂອເຄ.
ปลาหยัง
ปลากดตกเด้อ จับปลากดเอาก่อนแม่
ก่อน ก่อนบ่
สายนี่บ่อนบ่ออกละ
บ่ออกก็ดี บ่ออก
โอ้ จับโชว์ก็ดู
จับโชว์ปะ โอ้ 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 ปลาดุกเด้ดิ จับไปดีเด้อ
ปลาธรรมชาติเลยพี่น้อง
นางปลา มันปลาใหญ่เด้อ
โอ้เด้
เฮ้ย
ของมาใส่ไหม
บอก บอก
โอ้ โอเค ตุยมึงกินน้ำจ้ะ โอ้ มันก็ใหญ่
เต็มคูเลยแม่พี่น้อง กด 2 บาท
2 บาทได้
เกือบเต็มคูแล้ว
ของแท้วิกา
พอแล้ว มื้อนี้นะพอแล้ว กด 2 บาทก็พอแล้วแม่พี่น้อง โอเค บ่าวอ้วนสิเอาปลาไปเฮือนก่อน ลักปลาไปเฮือนก่อนเด้อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ คักหลาย คักหลาย นี่ มีปลาดุก ปลาค่อเด้พ่อแม่พี่น้อง ปลาแบบธรรมชาติเฮาเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่งัวก็ลงมากินน้ำห้วยแล้ว ลงงัวก็ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ ไปให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อน สำหรับการมากวาดปลา ปลาก็ปลาแบบธรรมชาติเฮานี่แหละเนาะ มันก็กินไม้กินตอกไปซื่อๆ มื้อนี้บ่าวอ้วนบ่ได้ออกไปเลาะถ่ายคลิปแบบช่วยเหลือ บ่าวอ้วนก็เลยพาครอบครัวนี่มากวาดหาอยู่หากินแบบธรรมชาติ เบิ่งงัวเบิ่งควายเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โดนหลายเติบแล้วที่บ่าวอ้วนบ่ได้เข้ามาเบิ่งงัวเนาะ มื้อนี้ก็บ่าวอ้วนก็ได้พาท่านผู้ชมมากวาดปลา มาเลาะเบิ่งธรรมชาติกลางนา ธรรมชาติบ้านนาของเฮาเนาะ นี่ก็ค่อยค่ำลงแลงแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ จบคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้ขอลาท่านผู้ชมไปส่ำนี้เนาะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ว่าจะเป็นคลิปแบบใดก็ขอติดตามรับชมกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบายพ่อแม่พี่น้อง